สอง คัมภีร์อุทรโรค ว่าด้วยมารสิบแปดประการ มารเกิดขึ้นโดยอนุโลมตามธาตุวิปริตในกองสมุฏฐานให้เป็นเหตุ กระทำให้ท้องนั้นใหญ่ สมมุติเรียกว่ามาร มารมีสิบแปดประการ ดังนี้ หนึ่ง มารน้ำมีสี่ประการ ดังนี้ หนึ่ง มารน้ำบังเกิดด้วยโลหิต น้ำเหลืองระคนกัน ซึมซาบไปในลำไส้ สอง มารน้ำบังเกิดด้วยลำไส้ปริ น้ำเหลืองไหลซึมออกมาขังอยู่ในท้อง สาม มารน้ำบังเกิดด้วยน้ำเหลืองซึมซาบซ่านไปในชิ้นเนื้อและขุมขน สี่ มารน้ำบังเกิดด้วยน้ำเหลืองซ่านเข้าไปขังอยู่ในกระเพาะปัสสาวะและมดลูก สอง มารลมมีสี่ประการ ดังนี้ หนึ่ง มารลมบังเกิดแต่กองอโทคมาวาตา สอง มารลมบังเกิดแต่กองอุทธังคมาวาตา สาม มารลมบังเกิดแต่กองกุฉิสยาวาตา สี่ มารลมบังเกิดแต่กองโกฏฐาสยาวาตา สาม มารหินมีสี่ประการ ดังนี้ หนึ่ง มารหินบังเกิดแต่กองอโทคมาวาตา อัมพาต มุตคาต ระคนกัน สอง มารหินบังเกิดแต่กองอุทธังคมาวาตา อันทพฤกษ์ สันทคาต ระคนกัน สาม มารหินบังเกิดแต่กองกุฉิสยาวาตา อัมพาต ปัตคาต ระคนกัน สี่ มารหินบังเกิดแต่กองโกฏฐาสยาวาตา อันทพฤกษ์ รัตคาต ระคนกัน สี่ มารโลหิตมีสี่ประการ ดังนี้ หนึ่ง มารโลหิตบังเกิดแต่ฤดูขัด ระคนด้วยอังคะมังคานุสารีวาตา สอง มารโลหิตบังเกิดแต่ฤดูมิได้เดินเป็นปกติระคนด้วยวายโยพิการ สาม มารโลหิตบังเกิดแต่โลหิตเน่าระคนด้วยฤดูร้าง โลหิตคลอดบุตร ต้องพิฆาตพลัดตกหกล้ม สี่ มารโลหิตบังเกิดแต่โลหิตจาง ทำให้บวม วิงเวียน หน้ามืด ตามัว ห้า มารเกิดแต่ดาน มีสองประการ ดังนี้ หนึ่ง มารทักขิณมาร เกิดแต่กองดานทักขิณคุณ กำเนิดตั้งอยู่ฝ่ายขวา สอง มารอุตรามาร เกิดแต่กองดานอุตราคุณ กำเนิดตั้งอยู่ฝ่ายซ้าย ลักษณะของมารต่างๆ มีดังนี้ หนึ่ง มารน้ำ สี่ประการ มีลักษณะอาการ คือ หนึ่ง มารน้ำ บังเกิดด้วยโลหิต น้ำเหลืองระคนกัน ซึมซาบไปตามลำไส้น้อย ลำไส้ใหญ่ มีอาการทำให้ลำไส้นั้นพองขึ้น แน่นเข้าไปในท้อง บริโภคอาหารไม่ได้ ให้อิ่มไปด้วยลม และน้ำเหลืองเป็นกำลัง แล้วให้ท้องนั้นใหญ่ขึ้น จะลุกนั่งก็ไม่ได้ ให้เหนื่อย หอบ สอง มารน้ำ บังเกิดด้วยลำไส้ปริน้ำเหลืองไหลซึมออกมาขังอยู่ในท้อง อาการกระทำให้ขัดอุจจาระ ให้อุจจาระเดินไม่ปกติ โดยกำลังคู่ทวารปิด แล้วให้เสียดแทงลำคอ กระทำการนวดเฟ้นจึงลั่น ผายลมก็ไม่สะดวก ต่อเมื่อรับประทานยาถ่ายจึงคลายลง แล้วกลับไปเป็นใหม่อีกสองครั้งสามครั้ง โรคนั้นทวีขึ้น ท้องนั้นใหญ่ออกมา นานเข้ากระทำให้ซูบผอม หาโลหิตไม่ได้ กินอาหารไม่รู้รส นอนไม่หลับ มารน้ำ บังเกิดด้วยน้ำเหลืองซึมซาบไปในชิ้นเนื้อและขุมขน มีอาการกระทำให้บวมขึ้นทั้งตัว แต่เป็นบั้นเป็นท่อน ครั้นถ่ายยาทายาลงไป ก็ยุบแล้วกลับเป็นอีกมากกว่าเดิม เป็นอย่างนี้หลายครั้งหลายหน ครั้นนานเข้า จะนั่งมิได้ ให้นอนราบลงก็มิได้ ได้แต่นอนคดงอจึงค่อยสบาย แล้วบวมขึ้นไปทั่วตัว ดังเนื้อจะปริแตกออกจากกัน ผิวหนังใสซีด ไม่มีโลหิต จะเคลื่อนไหวร่างกายส่วนใดก็มิได้ นอนซมอยู่ดังศพ ขึ้นพอง สมมุติว่ามารทลุน สี่ มารน้ำ บังเกิดด้วยน้ำเหลืองซ่านเข้าไปขังอยู่ในกระเพาะปัสสาวะและมดลูก อาการกระทำให้น้ำเหลืองนั้นซ่านและขังอยู่ในกระเพาะให้ขัดปัสสาวะ แต่ไม่ขัดเหมือนปรเมหะ เป็นแต่ปัสสาวะมิสะดวก ไม่มีฟองและน้อยไป มีสีต่างๆกัน บางทีสีเหลือง ขาว ดำ แดง กำหนดแน่นอนไม่ได้ นานเข้ากระเพาะปัสสาวะเบ่งออกมา เวลาเหงื่อออกเสียวไปทั่วร่างกาย สะบัดร้อน สะท้านหนาว ร่างกายซูบซีด ผอม ไอ อาเจียนออกแต่น้ำลาย รับประทานอาหารไม่ได้ อุจจาระไม่ปกติ มารน้ำทั้งสี่ประการ เกิดแต่กองเตโชเป็นมันทธาตุยิ่งไปด้วยเสมหะมีกำลัง คือไฟธาตุหย่อน อาหารไม่ย่อย ลงไปวันละ สองถึงสาม เวลา สวิงสวาย ใจสั่น ไม่มีเรี่ยวแรง กระทำให้ท้องขึ้นอยู่เสมอๆ อุจจาระเป็นเมือกมัน เป็นเปลว หยาบ ละเอียด ปวดมวน โทษทั้งนี้เกิดแต่กองอาโปธาตุ สิบสอง ประการเป็นเหตุ สอง มารลม สี่ประการ มีลักษณะอาการ คือ หนึ่ง มารลมบังเกิดแต่กองอโทคมาวาต อาการกระทำให้ลมนั้นตั้งอยู่ในท้อง ไม่ได้พัดลงไปตามปกติ ให้ผะอืดผะอม และให้ท้องขึ้นอยู่เสมอ บางทีจุก บางทีแน่นไปทั่วท้อง รับประทานอาหารไม่ได้ ให้อิ่มไปด้วยลม ผายลมไม่สะดวก ท้องผูก เป็นพรรดึก ด้วยลมกองนี้กระทำ จึงทำให้ท้องใหญ่ขึ้น พอสังเกตตั้งอยู่ใต้สะดือสองนิ้ว ครั้นลดลงก็กระจายออกแล้วกลับแข็งเข้าอีก ลอยขึ้นมาทับเส้นอัณฑพฤกษ์อยู่ ลมนั้นจึงพัดกล้าขึ้นให้ท้องนั้นใหญ่ออก แล้วแข็งดังกล่าวมาแล้ว สอง มารลมบังเกิดแต่กองลมอุทังคมาวาต อาการกระทำให้ลมนั้นค้างค้างอยู่ในท้อง ไม่ได้พัดขึ้นไปตามปกติ แน่นหน้าอก รับประทานอาหารไม่ได้ เรอไม่ออก ผายลมไม่สะดวก อุจจาระผูก ลมนั้นกล้า พัดเตโช เตโชให้กำเริบ จึงแน่นไปทั่วท้อง ลมกองนี้ตั้งอยู่เหนือสะดือสองนิ้ว แข็งดุจแผ่นกระดานทับอยู่ บนเส้นอัณฑพฤกษ์ระคนด้วยลมอุทรวาต จึงพัดให้ท้องใหญ่ขึ้น ท้องเต็มไปด้วยลมและใหญ่กว่าปกติ สาม มารลม บังเกิดแต่กองลมกุฉิสยาวาต อาการลมกองนี้พัดอยู่ในท้อง ระคนเข้ากับลมอุทรวาต ก็พลอยกำเริบขึ้น ไม่ได้พัดลงสู่ทวาร ทวารจึงไม่ได้เปิด อุจจาระก็ไม่เดินเป็นปกติ ถ้ารับประทานยาก็เดินโดยกำลังยา ครั้นคุมเข้าก็ให้แน่นอืดเฟ้อ ถ้าถ่ายไปก็ค่อยสบาย แล้วกลับมาเป็นอีกหลายครั้ง ท้องใหญ่ขึ้น โดยกำลังวายโยกล้า พัดเตโชธาตุให้ดับเสีย กระทำให้ท้องขึ้นอยู่เป็นนิจ หายใจไม่สะดวก เหนื่อยมาก รับประทานอาหารมักให้คลื่นเหียนอาเจียน เวลาเช้า ท้องค่อยหย่อนลง สบายไปจนถึงเที่ยงวัน เวลาบ่าย ท้องนั้นขึ้นไปจนถึงย่ำรุ่ง หาความสุขไม่ได้ สี่ มารลม บังเกิดแต่กองลมโกฏฐาสยาวาต อาการลมกองนี้พัดอยู่ในลำไส้น้อยและลำไส้ใหญ่ เมื่อจะเกิดโทษระคนกันเข้ากับลมอุทรวาต ก็พลอยกันกำเริบ พัดไม่มีกำหนด ลำไส้นั้นก็พองขึ้น ดุจบุคคลเป่าลูกโป่งก็พองขึ้นเต็มไปด้วยลม กระทำให้ผะอืดผะอมถ่ายอุจจาระไม่ได้ โทษอันนี้คือลมโกฏฐาสยาวาตา มิได้พัดอุจจาระลงสู่คูถทวาร ทวารก็มิได้เปิด อุจจาระจึงเดินไม่ปกติ ทำให้จุกแน่นเสียดไปทั้งท้อง สะบัดร้อนสะบัดหนาว โดยลมนั้นกระทำพิษ สาม มารหิน สี่ประการ มีลักษณะอาการคือ หนึ่ง มารหิน บังเกิดแต่ กองลมอโทคมาวาตา อัมพาต มุตคาต ระคนกัน อาการคือ ลมอโทคมาวาตา ขึ้นตามเกลียวอัมพาต เกลียวมุตคาต นั้นกล้าเหลือกำหนด กระทำให้เส้นนั้นพองแข็งเข้า ติดกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้ว ยันขึ้นไปถึงยอดอก ทำให้แน่นหน้าอกเป็นกำลัง ทำให้หนังท้องนั้นใหญ่ขึ้น โดยอำนาจเส้นตึงแข็ง ติดกันเข้าดุจทำนบกั้นน้ำ คือกั้นไม่ให้ลมตกลงได้สะดวก สอง มารหิน บังเกิดแต่ลมอุทธังคมาวาตา อัมพฤกษ์สันทคาต ระคนกัน อาการคือลมอุทธังคมาวาตา พัดลงมา นั้นกล้าเหลือกำลังยิ่งนัก และขังอยู่ในเกลียวอัณฑพฤกษ์และสันทคาตนั้นก็พลอยกำเริบแข็งตัวตึงกล้าขึ้น ติดกันเป็นแผ่นอันหนึ่งอันเดียวกัน แล้วขึ้นไปยันหน้าอกด้านซ้าย แข็งดังท่อนเหล็ก แน่นในทรวงอกมาก ท้องนั้นก็ใหญ่ขึ้นโดยกำลังลม ถ้าได้บีบนวดจึงจะคลายลงบ้าง สาม มารหิน บังเกิดแต่กองลมกุฉิสยาวาตา อัมพาต ปัตคาต ระคนกัน อาการคือ ลมกุฉิสยาวาตากำเริบขึ้นในท้องกล้ายิ่งนัก ไม่ได้พัดลงตามช่องทวาร จึงทำให้เป็นอัมพาต ปัตคาต เป็นเถาดาน แข็งโดยอำนาจของลม เดินในลำไส้นั้นกล้า เส้นนั้นก็พองขึ้นติดกับชายโครงด้านขวา กระทำให้เจ็บอยู่ สองถึงสาม วัน แล้วก็หายไป โดยกำลังพิษวาโยกระทำ สี่ มารหิน บังเกิดแต่กองลมโกฏฐาสยาวาตา อัมพฤกษ์ รัตคาตระคนกัน อาการคือ ลมโกฏฐาสยาวาตา พัดในลำไส้น้อยกล้ายิ่งนัก กระทำให้ลำไส้พองขึ้น ทับอัณฑพฤกษ์ รัตคาตนั้น จึงลงไปแขวนติดอยู่กระดูกสันหลัง อยู่ยันลงมาถึงท้องน้อย ให้ตึงหัวเหน่ามาก แล้วตั้งเป็นก้อนแข็งใหญ่ขึ้น มีอาการให้ถ่วงท้องน้อย ยอกสันหลัง และหน้าตะโพก สี่ มารโลหิตสี่ประการ ลักษณะอาการคือ หนึ่ง มารโลหิต บังเกิดแต่ฤดูขัด มิได้มาตามปกติ ระคนด้วยลมอังคะมังคานุสารีวาตา อาการเมื่อจะกระทำให้เกิดโทษนั้น ฤดูไม่ได้มาตามปกติในรอบเดือน จึงเป็นพิษ ระคนด้วยลมอังคะมังคานุสารีวาตา ก็พากันกำเริบขึ้น กระทำให้เตโชธาตุนั้น เป็นอธิกธาตุยิ่งขึ้น ตั้งเป็นก้อนเหนือสะดือ ทับกองลม อุทรวาท ไม่ให้เดินเป็นปกติ สอง มารโลหิต บังเกิดแต่ฤดูมิได้มาตามปกติ ระคนด้วยลมอันชื่อว่าวายโยพิการ อาการเมื่อจะกระทำให้เกิดโทษนั้น ฤดูมิได้มาตามปกติในรอบเดือน ครั้นนานเข้า ก็กระทำให้เป็นพิษระคนด้วย ลมอันชื่อว่าวายโยพิการ ก็พากันกำเริบ ฟุ้งซ่านไปทั้งอุทร จึงกระทำให้ท้องใหญ่ ร่างกายซูบผอม ไอ ร้อนร้อน หนาวหนาว หรือร้อนร้อน หนาวหนาว บางส่วนของร่างกาย บางทีมือบวม เท้าบวม หน้าตะโพกบวม ท้องขึ้น อืดเฟ้อ จุกแน่น สาม มารโลหิต บังเกิดแต่กองโลหิตเป็นพิษ โลหิตเน่า ระคนด้วย ฤดูร้างโลหิต ระหว่างคลอดบุตร โลหิตต้องพิฆาต ชอกช้ำ อาการเมื่อแรกจะบังเกิดขึ้น กระทำให้อาเจียนก่อน มีเหงื่อออกที่หน้ามาก กระทำให้คลื่นเหียน อาเจียน น้ำลายมีรสขม หน้ามืดตาลาย สวิงสวาย แล้วกระทำให้ฟกบวมขึ้นที่ตะโพก หัวเหน่า สะดือ ท้องน้อย แล้วจึงฟกบวมไปทั่วร่างกาย แน่นหน้าอก ท้องอืด หายใจไม่เต็มปอด นอนไม่หลับ อ่อนเพลียมาก รับประทานอาหารไม่ได้ สี่ มารโลหิต บังเกิดแต่กองโลหิต เมื่อโลหิตจาง กระทำให้บวมไปทั่วร่างกาย วิงเวียนหน้ามืดตามัว อาการเมื่อจะกระทำโทษนั้นให้วิงเวียนหน้ามืดตามัว จุกเสียดเป็นเวลาบ่าย เมื่อทุเลาแล้วก็กลับมาเป็นอีก จนล่วงเข้าสามยาม จึงกระทำให้ท้องนั้นใหญ่ มีอาการอืดจุกแน่น ครั้นรับประทานยาถ่าย ก็ทำให้ท้องนั้นยุบลง ครั้นยุบลงแล้วกลับมีอาการอีกเช่นเดิม เป็นอยู่อย่างนี้หลายครั้งต่อหลายครั้ง ต่อไปให้มีอาการใหม่เกิดขึ้นอีก คือกระทำให้บวมลงไปจนถึงหัวเข่า และเลื่อนเข้าไปจนถึงใบหน้า เบื่ออาหาร หอบ หิวโหย เป็นกำลัง ห้า มารเกิดแต่ดาน สองประการ มีลักษณะอาการคือ หนึ่ง มารทักขิณมาร บังเกิดแต่ ดานทักขิณคุณ ตั้งอยู่ฝ่ายขวา ท้องด้านขวา อาการเมื่อจะบังเกิดขึ้น ทำให้ร่างกาย มือ เท้าเย็น ดุจน้ำแข็ง ให้แสยงขน ขนลุกชัน ท้องบวม จุกแน่น อยู่เป็นประจำ ปัสสาวะไม่สะดวก อุจจาระ ถ่วงคล้ายเป็นบิด แน่นหน้าอกเป็นส่วนมาก อาการนี้จะบวมแต่ปลายเท้าขึ้นก่อน อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร จุกแน่นท้อง นอนไม่หลับ ต่อเมื่ออาเจียนหรืออุจจาระออกมาจึงค่อยทุเลาลงบ้าง ให้ท้องข้างขวาแข็งเป็นดาน สอง มารอุตรามาร บังเกิด แก่ ดานกองอุตรามาร ตั้งอยู่ฝ่ายซ้าย ท้องด้านซ้าย อาการเมื่อจะบังเกิดขึ้น กระทำให้เสียดราวข้างด้านซ้าย ตลอดสันหลัง วิงเวียนเป็นประจำ แน่นหน้าอก รับประทานอาหารไม่ได้ อาเจียนแต่ลมเปล่า สวิงสวาย แสยงขน ให้ขนลุกชัน ท้องด้านซ้ายนั้นบวมแข็งเป็นดานขึ้น ลักษณะอุตรามารก็เหมือนกับทักขิณมาร ต่างกันก็แต่อุตรามารนะ ตั้งอยู่ท้องด้านซ้าย ส่วนทักขิณมารตั้งอยู่ท้องด้านขวาเท่านั้น กระทำพิษเหมือนกันทุกประการ